ทำไม ตุ๊กถึงต้องมาทำการ มาทำนาเป็นชาวนาฝึกหัดมาทำนาแล้วก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องการคัดและพัฒนาสายพันธุ์ข้าวนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในขั้นที่ทำการผสมเองหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ตุ๊ก พยายามตอนนี้ก็คือทำการศึกษาเรื่องนิสัยของข้าวในพื้นที่นาขี้เอียดนาดินเค็ม นะคะ ศึกษานิสัยของข้าวนาดินเค็มแล้วก็ พยายามหา ลักษณะเด่นของพันธุ์ข้าวแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราเข้าใจดีแล้วเราก็ไปเรียนรู้เรื่องการ พัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้มันเหมาะกับ นาดินเค็มต่อไปนะคะ แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันนะคะที่ลมแรง ลมหนาวมาละเด้อนะคะ เป็นหัวลมด้วยนะคะ เด็กๆก็ถ้าโดนลมมากๆก็ระวังสุขภาพด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้พามาดูรวงข้าวค่ะผลผลิตอันนี้จะเป็นข้าวเรื้อนะคะ ข้าวเรื้อของจากข้าวที่ทำการคัดเลือกและพัฒนาในรุ่น F2 นะคะตัวนี้จะไม่ได้ทำพันธุ์ต่อนะคะ แต่เนื่องจากว่าในคลิปแรกๆที่ตุ๊กลงไปนะคะ ที่ว่าถอนข้าวเรื้อจากแปลงพัฒนาสายพันธุ์ด้านหลังเนี่ยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ จากแปลงทดสอบและพัฒนาสายพันธุ์ด้านหลังนี้นะคะ ถอนมาแล้วก็มาฉีกล่าแล้วก็มาปักดำตรงนี้นะคะ ตอนนี้ มาปักดำตรงข้างๆตลิ่งนะคะ ข้างคลอง นะคะ ตอนนี้เขาออกรวงแล้วก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูว่าทำไม หลังจากตุ๊กกลับมาบ้าน3 ปีมานี้ตุ๊กถึงมาทำการทำเรื่องข้าวโดยเฉพาะนะคะ นี่ค่ะเหตุผลหลักๆ อันนี้เป็นข้าวที่ ครูก๊อบแก๊ปลูกบันติ้วนะคะ ผสมพันธุ์มาแล้วก็ให้ตุ๊กมาปลูกแล้วก็คัดต่อนะคะ คัดมาเรื่อยๆ ตัวนี้เป็น F2 นะคะ เป็นข้าวเรื้อของ F2 ดูรวงนะคะ โอ้ลมแรงมากเลยค่ะ ดูรวงของเขานะคะ ตัวนี้ไม่ได้เก็บทำพันธุ์ต่อนะคะ เนื่องจากเราสืบที่มาที่ไปไม่ได้ว่าเขามาจากตัวอย่างไหน นะคะ ก็ได้แค่ เอามาปลูกแล้วก็กินต่อนะคะ ปลูกทานนั่นเอง นี่นะคะข้าวเรื้อของเรา นะคะ ดูรวงนะคะ รวงจะโอนต้นเอ็นเต้นมากเลยนะคะ <laughs> ชัดหรือเปล่า รวงใหญ่มากนะคะ โอนต้นเอ็นเต้นนะคะ มีแต่รวงนะคะ มีแต่เมล็ดนะคะ ดูนะคะ เป็นข้าวต้นเตี้ยด้วยนะคะ นี่สูง อยู่ที่ความสูงอยู่ที่ระดับหน้าอกของตุ๊กเองนะคะ แต่ว่าเขาจะ ไม่แตกกอเยอะ สาเหตุมันมีที่มานะคะ ตรงนี้เป็น ตลิ่ง เป็นขอบตลิ่ง ตรงนั้นก็จะเป็นคลองนะคะ แล้วตุ๊กเอามาปักดำตรงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ไถก็ไม่ได้ไถนะคะ ตอนนั้นมีน้ำนิดๆนะคะ ตุ๊กก็ปักดำลงเลยนะคะ แล้วก็ปล่อย ธรรมชาติดูแล แล้วก็วันนี้ ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เราก็จะมาทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตกันนะคะ เมล็ดจะ มันยังไม่นิ่งนะคะ มันเป็น F2 มันก็เลยจะ ยังไม่ค่อยสวยยังลายๆอยู่นะคะ ตัวนี้เราไม่ได้เอาทำพันธุ์ต่อ แต่เราจะเกี่ยวไว้กินนะคะ นี่ขนาดข้าวเรื้อนะคะ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไม ตุ๊กถึงต้องมาทำการ มาทำนาเป็นชาวนาฝึกหัดมาทำนาแล้วก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องการคัดและพัฒนาสายพันธุ์ข้าวนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในขั้นที่ทำการผสมเองหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ตุ๊ก พยายามตอนนี้ก็คือทำการศึกษาเรื่องนิสัยของข้าวในพื้นที่นาขี้เอียดนาดินเค็ม นะคะ ศึกษานิสัยของข้าวนาดินเค็มแล้วก็ พยายามหา ลักษณะเด่นของพันธุ์ข้าวแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราเข้าใจดีแล้วเราก็ไปเรียนรู้เรื่องการ พัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้มันเหมาะกับ นาดินเค็มต่อไปนะคะ นี่จะพาไปดูลักษณะของรวงอีกแบบหนึ่งนะคะ รูปแบบหนึ่ง เป็นพวงหางกระรอกนะคะ ดูการจับเมล็ดนะคะ นี่ จับเมล็ดที นี่นะคะ โอ้ลมแรงมาก เขาจะจับเมล็ดถี่นะคะ ชัดไหมเอ่ย โอ้ ถือกล้องมือเดียวซะด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จับเมล็ดถี่นะคะ เนี่ยดูระแง้นะคะ นี่คือระแง้ของเขานะคะ ดูระแง้นะคะ ระแง้ก็เยอะเป็นปุ้มเป็นพวง การจับเมล็ดก็ถี่ อาจารย์จับเมล็ดถี่มากเลยนะคะ นี่เป็นข้าว F2 ข้าวเรือ F2 นะคะ ไม่ได้เอามาทำพันธุ์ต่อ เพราะว่าเราสืบค้นที่มาที่ไปไม่ได้ว่าเขาเป็นตัวอย่างที่เท่าไหร่ นะคะ จึงได้แค่เอามาปลูกต่อนะคะ ปลูกไว้ทาน ดูนะคะ โอ้โห เป็นปุ้มเป็นพวง เนี่ยค่ะ เป็นปุ้มเป็นพวง เห็นชัดไหมคะ นี่แหละค่ะ นี่ปลูกแบบ ให้ธรรมชาติดูแลนะคะไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะคะ ไถก็ไม่ได้ไถนะคะ หญ้าก็ไม่ได้ถอนนี่รอดจากหอยเชอรี่เพราะว่าตอนที่เอามาปักดำอะค่ะคือกล้าเขาแก่มากแล้วอะค่ะหอยเชอรี่มันก็ยังมีกินบ้างแต่ว่าก็แยงๆนะคะก็เลยเหลือเยอะหน่อย นะคะต้นเขาแก่นะคะแล้วก็ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรนะคะก็มีพ่น จุลินทรีย์ชุดที่ทำให้เมล็ดตรงคอรวงนี่มันเต็มขึ้นนะคะเพราะว่าตอนปีที่แล้วที่เราปลูกเรายังแก้ปัญหาเรื่องเมล็ด ตรงโคนรวงอะค่ะปีที่แล้วที่ตุ๊กปลูกมันจะได้แค่จากกลางรวงไปหาปลายตรงโคนรวงจะไม่เต็มทีนี้ก็เลย หาน้ำหมักมาใส่ สูตรน้ำหมักต่างๆมาใส่ดูทดลองดูนะคะแล้วก็ได้ผลแฮะ เนี่ยนะคะ ได้ผลนะคะ เมล็ดที่โคนรวงเต็มนะคะ ปีนี้เต็ม เนี่ยค่ะเต็มเหมือนกันนะคะ ไม่รีบนะคะตรงโคนรวงก็จะเป็น ในคลิปวิดีโอไหนสามารถไปดูได้นะคะเดี๋ยวตุ๊กจะปัก ไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะถ้าไม่ลืม นี่นะคะโอ้โหเป็นปุ้มเป็นพวงแต่เมล็ดเขาจะยังสีไม่ค่อยสวยยังไม่ค่อยนิ่งนะคะเพราะว่าเป็น F2 แล้วก็เป็นข้าวเรื้อส่วนตัวที่เราจะคัดพันธุ์พัฒนาจะอยู่ในแปลงด้านหลังนู้นนะคะ นี่นะคะ ปีที่แล้วรวงไม่สวยขนาดนี้นะคะปีนี้รวงสวยมาก นี่นะคะเห็นชัดกันไหมเอ่ย จับรวงถี่ระแงะก็ถี่ด้วยนะคะ ไม่ได้นับเมล็ดให้ดูว่างๆน่าจะนับให้ดูอยู่ นี่นะคะ หนึ่งรวงเดี๋ยวเรามานับเมล็ดกันดีกว่า นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการนับเมล็ดกันดูนะคะ เริ่มจากระแงนี่ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ระแงแรกมี17แล้วนะคะ17นี่ ท้ายนะคะ263แล้ว64 65 6 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82ทั้งหมด282เมล็ดนะคะ อันนี้เป็นชุด เป็นทรงแบบชุดแบบพวงหางกระรอกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะเมื่อกี้เด็ดออกมาจากกอนี้นะคะ นี่นะคะ เด็ดออกมาจากกอนี้เลยอุ้ยลมแรงมาก ลมแรงมากกล้องโฟกัสไม่ได้เลย นี่นะคะ โอนต้นเอ็นเต้นนะคะโอนต้นเอ็นเต้น เดี๋ยวตุ๊กจะเกี่ยวขึ้นแล้วนะคะมันพอเกี่ยวแล้วมันแก่น้ำแล้วนะคะ สำหรับวันนี้แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดก็ ขอลาไปก่อนนะคะ กับเมล็ดพันธุ์รวงข้าวสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ